ตัวไหนครับ
ครับเหนือนี่จิตรเมืองนนท์ครับ
ข่าววันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบสอง
มาสอบเกินไป
จุดสอง
จุดสองนะน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
ประมาณสามโลกว่าสี่โล
สามโลสี่โลนะ ก็ถือว่ายังสบายสบายๆ
เอ่อได้อยู่
ปกติเราชกเวทประมาณเท่าไหร่ต่ำสุด ประมาณนี้
สิบสอง
<laughs> แล้วก็ชกกลางคืนด้วยวันนี้
ครับ
ก็ไม่น่ามีปัญหา
ไม่มีครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์อะ
ก็ซ้อมรวมๆแล้วกี่วันไฟต์นี้รวมเก็บตัวละ
ก็เดือนหนึ่งอะ
เดือนหนึ่งได้นะล่าสุดเจอใครมา
ครับ ราชันครับสอสมนึก
ราชันเป็นไง
ชนะน็อกแบบนะ
ที่ไหน
อยู่สัญจรอยู่พิษณุโลก
สัญจรพิษณุโลกนะ วันนี้กลับมารับใช้ถิ่นถิ่น
ครับ
กลับมาถิ่นของตัวเองเจอกับ
ครับ สกลพัฒน์ครับ
สกลพัฒน์นะ เจอกันมา
สองครั้ง
สองครั้งเป็นไงบ้าง
ครั้งล่าสุดผมแพ้
ครั้งล่าสุดแพ้เขาแล้วครั้งแรกอะ
ครั้งแรกผมชนะ
เราชนะยังไง
อ๋อฝีมือครับ
ฝีมือแล้วที่แพ้เกิดอะไรขึ้น
เออพีคครับวันนั้น
เออ
พีคพีคแพ้
เราไปแผ่วเองนะ
ครับ
แล้ววันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวางเกมวางแผนไงดี
ก็เหมือนเดิมครับไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆฝีมือเรา
ครับ ครับ
แล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีหมัดมีศอกอะ
เออ ก็วันนี้คิดว่าถ้าไม่พลาดก็ดูแล้ว
ครับ
ฝีมือน่าจะกินนะ
ครับ
นะครับผมเอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบห้าครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
หกสิบเอ็ดครับ
เราชกมวยมารวมเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อย
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ก็ฝากพี่น้องกับ FC ค่ายมวยจิตรเมืองนนท์แล้วก็พี่น้องกาฬสินธุ์ครับทั่วประเทศแล้วก็ทั่วประเทศครับ
ครับ ครับผม
ก็เป็นกำลังใจด้วยครับ
อืม
วันนี้เต็มที่ครับ
ไม่ผิดหวัง
ครับ
ทำครับ น้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับ สกลพัฒน์โชติบางแสนครับ
ครับวิวชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสองครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
เกินจุดหกครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
ประมาณสามโล
ซ้อมอยู่ที่
ชลบุรีครับ
ค่าย
นงบางทรายครับ
หนุ่มบางทรายชลบุรีว่ามันซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มีเพชรนายาแก่นพิทักษ์
อืม
แลมโบ้จิ๋วแล้วก็เพชรมรกตครับ
อืม อ่ะวันนี้เรามาเจอกับ
เหนือธรณีครับ
เหนือธรณีนะเคยเจอกันไหม
สองครั้งแล้วครับ
อ่า เป็นไงบ้าง
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับ
ก็ครั้งแรกเรา
แพ้
และล่าสุดเราก็ชนะมา
ชนะ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้างเจอมาสองครั้ง
ครับ
ก็มีลูกหนักนะผัดกันบวกผัดกันแลกหรือว่าฝีมือ
ประมาณนี้นะครับครับ
เออนะแล้วเราที่เราชนะเขาชนะยังไงเนี่ย
ผมชนะไปปลาย
ชนะไปปลายๆนะ ก็อาศัยแรงเราเยอะกว่า
ใช่ครับ
แล้ววันนี้มีแรงเยอะไหมเนี่ย
มีครับ
<laughs> มีเหมือนเดิมล่าสุดชกที่ไหนมา
ครับ วันลูพินีครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกมาอ้าวมาแก้ตัวที่นี่เนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ อายุยี่สิบสี่
คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าโลครับ
พื้นเพเลยเพเราเป็นมวย
เป็นมวยครบเครื่องครับ
ซ้ายหรือขวา
เป็นมวยซ้ายครับ
สูงร้อย
สูงร้อยหกสิบ
เราชกมวยมารวมเท่าไหร่ละ
ก็เยอะอยู่ครับเป็นร้อยครับ
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวโคราชช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหนะครับ วันนี้ผมมาสู่เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ